คุณจอห์นกิน vegan มานานกี่ปีแล้วครับ ไม่คิดว่าตัวเองหรือว่าครอบครัวลูกคุณจอห์นจะขาดโปรตีนเหรอครับ
เอ่อผมกินมาแปดบวกสองปี
แปดบวกสอง
ใช่ก็คือสองปีแรกผมเป็น vegetarian
ครับ
อ่าแล้วจากนั้นก็เปลี่ยนเป็น vegan อีกก็ถ้า vegan เนี่ยก็แปดปีละครับ
แปด
แปดบวกสอง
แปดบวกสอง
ใช่
ก็สิบปี
ใช่
ในการที่ไม่กินเนื้อสัตว์
ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็น
ใช่ครับ
vegetarian เนี่ยก็ไม่กินเนื้อสัตว์แต่ยังกินนมแล้วก็ไข่อยู่
ใช่ กินไข่ใช่
ใช่ไหมครับ คุณจรอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ก็สาม <laughs> ได้ครับปีนี้สามสิบแล้วครับ
ขอถามได้ไหมครับ สามสิบ ไม่กินมาสิบปีก็
ตั้งแต่ยี่สิบ
เศษหนึ่งส่วนสามของชีวิต
ใช่
ก็มีครอบครัว มีภรรยาแล้วก็มีลูกไม่ทราบว่าให้กิน vegan หรือเปล่าครับ
ให้กิน vegan ครับ
ให้กิน vegan ด้วย คุณจรไม่คิดว่าลูกคุณจรจะขาดโปรตีนหรอครับฮะกระทรวงของไทยเขาบอกว่าไอโปรตีนจากสัตว์เป็นโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบ แล้วก็เป็นโปรตีนคุณภาพ เพราะว่ามันมีครบ ทำไมถึงไม่กลัว
มันเป็นเพราะเรามีความรู้ที่ทันสมัยกว่าเขาอะ
อ๋อ
เออมันเหมือนสมัยผมเด็กๆอ่ะกระทรวงก็เนี่ยก็กระทรวงอย่างเงี้ยแหละก็จะสอนว่าน้ำมันมะพร้าวคือน้ำมันชั้นเลวห้ามเอามากินไม่รู้คนแบงค์จำได้ป่ะยี่สิบปีก่อนเออตอนนี้น้ำมันมะพร้าวกลายเป็นของไฮโซไปแล้วตอนเนี้ย
ครับ จำได้ครับ อืม ราคาสูง
เออแล้วเออเราจะเชื่อใครดีล่ะทีนี้ <laughs> จะเชื่อกระทรวงเมื่อยี่สิบปีก่อนไหมคือความรู้มันเปลี่ยนตลอดนะครับ
อ๋อ มันเปลี่ยนตลอด มีอะไรอัปเดตมาตลอดใช่
ใช่เรื่องโปรตีนก็เหมือนกันเนื้อสัตว์ถามว่ามีโปรตีนไหมมันมีครับแต่นอกจากโปรตีนแล้วมีอะไรอีกคุณต้องพูดให้หมดมันมีสารพัดของเสียของที่ไม่เหมาะคือมันจะมีทั้งสารพิษในตัวมันเองเงี้ยน้ำเลือดน้ำเหลืองไขมันอะไรที่ว่ามันไม่เหมาะกับสรีระของเราแล้วก็จะมีฮอร์โมนอะไรสารพัดสารเคมีที่มนุษย์แถมเข้าไปอีกเงี้ยคือมัน
ใช่
ไม่ดีมากๆเลย
มนุษย์มีลูกตัวน้อยๆอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สามขวบ
ผู้ชายผู้หญิงครับ
หน่อยๆผู้ชายครับ
ผู้ชายสามขวบผู้ชาย ไม่ทราบว่าคุณจรให้เขาทาน vegan หรือเปล่า
เขาทาน vegan ตั้งแต่อยู่ในท้องครับ
ตั้งแต่อยู่ในท้องเลย
ใช่
แล้วเขามีพัฒนาการยังไงบ้างครับผม
เร็วกว่าเพื่อน
เร็วกว่าเพื่อนนี่ พูดได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คือ คือสองขวบอ่ะสองขวบนะยังพูดไม่ค่อยได้แต่เขาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้แล้วอะไรเงี้ย
จำได้เลย
จำได้ท่องได้หมดเลยแล้วก็
สองขวบกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้แล้ว
แล้ว แล้วก็ก่อนสามขวบเขาปั่นจักรยานสองล้อซึ่งผมงงมากปั่นจัก
ก่อนสามขวบปั่นจักรยานสองล้อ
ปั่นจักรยานสอง
โดยที่ไม่มีอีกสองล้อช่วยใช่ไหม
ไม่มีถอดออกเลย
ไม่มีอีกสองล้อช่วย
ปั่นแบบโอ้เราผู้ใหญ่เหนื่อยเลยวิ่งไล่จับกัน
แล้วทีนี้เรื่องน้ำนมเนี่ยครับ มีพอไหมอะไรยังไง
เอ่อเรื่องน้ำนมเนี่ยผมไม่เคยได้ยินว่าเนื้อสัตว์ชนิดไหนกระตุ้นน้ำนมได้นะไม่มี
ครับ
มันมีแต่พืชมาจากพืชผักนั้นเลย
มาจากพืชทั้งนั้นเลย
ใช่มันส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดังๆก็จะเป็นหัวปีใช่ไหม
หัวปลีใช่ครับอีกอย่างหนึ่งของเมดิเตอร์เรเนียนก็เมล็ดซัดเฟนูกรีก
เออที่ว่านั่นแหละเออ อะไรลักษณะนั้นใช่มันจะไม่มีแบบกินไก่กระตุ้นน้ำนมเนี่ยไม่มีกินปลากินอะไรไม่มีเนื้อเนื้อสัตว์ไม่ได้กระตุ้นครับ
ครับ ไม่มี ครับ ก็มีพวกถั่วกับหัวปลี
อะไรประมาณนั้นครับ
กระตุ้นน้ำนมได้ ถ้าเกิดใครมีลูกชายก็สามารถให้ทาน vegan ได้เหมือนกันนะครับ